ท่านผู้มีเกียรติที่กำลังเดินไปเดินมานะครับ เก้าอี้ที่ว่างท่านสามารถเข้านั่งรับชมได้นะครับ เก้าอี้เราจัดไว้ให้นะครับ เข้านั่งชมการแข่งขันเส็งกองครับ สำหรับกองคู่นี้ เป็นกองระหว่างกองจากโพนเมืองหมายเลข 28 มุมแดง และก็กองจากอำเภอดอนมดแดง หมายเลข 73 มุมน้ำเงินครับ ต่อไปพร้อมกรรมการรองกอง